คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องเขาไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับเม็ดเดียวได้อยู่ที่8นะครับก็มา82ตัวเจาะนะครับล่างก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับพากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตร จากทางช่องนะครับสูตรมังกรทองนะครับแอดก็บวกออกมาเรียบร้อยแล้วจะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่านะครับไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมแนวทางนะครับสูตรคำนวณนะครับก็มาสรุปข้อสอบนะครับแนวทางของลาวพัฒนานะครับในเดือนกุมภาเดินมาถึงกี่ครั้งแล้วนะครับ สำหรับลาวพัฒนาปี66นะครับก็เดินทางมาถึง2เดือนแล้วนะครับเดือนแรกก็คือมกรานะครับผม FC พี่น้องที่เคารพรักนะครับผม13ครั้งนะครับเข้าประมาณ12พลาด1เข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้านะครับสำหรับเดือนมกรานะครับเพราะว่าแต่ละที่เอาข้อสอบล่างไม่เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุดนะครับผม FC พี่น้องที่เคารพรัก สำหรับเดือนกุมภานะครับมี29วันนะครับ29วันข้อสอบน่าจะไม่ถึง13นะครับเต็มที่ก็ประมาณ11ครั้งหรือว่า12นะครับเพราะว่ามี29วันนะครับไม่มี31วันนะครับ เดือนกุมภาพันธ์เดินทางมาถึงครั้งที่4นะครับ4ครั้งเข้าทั้ง4เข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้านะครับข้อสอบออกอยู่ที่198นะครับ251นะครับบางที่เอา19นะครับเป็นข้อสอบล่างนะครับบางที่ก็เอา98นะครับบางที่เอา82นะครับสำหรับข้อสอบเกณฑ์ล่างนะครับผมสำหรับข้อสอบบนออก251หรือว่า51บนด้วยกันนะครับงวดนี้คิมได้จอดได้อยู่ที่8นะครับก็มาเม็ดเดียว 2นะครับพี่น้องบางท่านก็มีความโชคดีสำหรับในกลุ่มแอดคิมจะเจาะให้เข้านะครับมันจะมีเลขผสมให้นะครับสำหรับหน้าห้องเจาะไปไม่ถึงนะครับเจาะแค่3คู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับถ้าใครอยากเข้ากลุ่มก็ต้องเจาะ5คู่นะครับแอดจะคัดเลขผสมให้นะครับ โอเคนะครับ4ครั้งเข้า4นะครับก็ยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับก็อยากจะชมสูตรมังกรทองนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคก็คือเลขสูตรตารางวันสูตรไหนเข้าดีก็ใช้สูตรนั้นต่อไปนะครับก็จะใช้สูตรตารางวันของมังกรทองนะครับแอดก็มี3สูตรนะครับมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนาสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับก็จะเป็นเลขกำลังวัน ก็จะมีวันจันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนแอดก็จะคำนวณในวันนั้นนะครับออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์นะครับออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับ สำหรับวันพฤหัสนะครับก็สอบรัฐบาลไทยนะครับวันที่1วันพฤหัสแอดคิมเจาะได้9เม็ดเดียวนะครับมา90 90บน063 90ล่างโทษที90ล่างนะครับ063บนนะครับมันได้053 06 07 3แต้มเดียวถ้า9กับหัวเป็น6นี่จะได้อยู่นะครับถ้ากลับหัวเป็น6ก็จะไม่ได้60 90เราอีกแหละ <laughs> ก็จะได้90ล่างเนาะ3ตัวเก็บแตกนะครับชุดวิน ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับวันที่ไอคิมได้8เม็ดเดียวนะครับ8เม็ดเดียวมีเลขผสมให้นะครับไอคิมเจาะได้81อยู่นะครับวันศุกร์ที่ผ่านมา สำหรับวันจันทร์ตัวเลขเด่นก็จะมีเลข9เลข5เลข1 7เลข4เลข6เลข2เลข0 0กับ2คือเลขส่วนเกินนะครับถ้าบวกได้มากก็จะสามารถเอาเป็นตัวเด่นได้นะครับ แอดก็จะใช้สูตรมังกรทองนะครับผมงวดนี้5ตัวสูตรจากทางช่องที่ผูกบวกออกมาได้1ตัวรวมกันเป็น6ตัวนะครับเป็นเลขผสมด้วยนะครับก็จะใช้สูตรมังกรทองเยอะกว่า ก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับชุดวินนะครับเด่นๆนะครับก็ระวังอยู่ที่2 5 1นะครับเลขผสมแล้วก็เลข7เลข6แล้วก็เลข9 2 5 1 7 6 9นะครับ สำหรับเม็ดเดียวเน้นๆสายวิ่งสายรูดนะครับชอบค่อยตามสูตรบวกออกมาได้มากที่สุด เน้นรูดอยู่ที่1นะครับสายวิ่งสายรูดรูด1นะครับ สำหรับ1นะครับแอดจะเจาะไม่เยอะนะครับ เน้นรูดเลยนะครับสายรูดปลอดภัยนะครับนั้นเจาะนะครับก็จะเป็น01เลขที่ผสมในเลขที่คัดออกนะครับ 01 61 แล้วก็ 71 นะครับเด่น1เจาะ3คู่นะครับสำหรับในกลุ่มแอดจะเจาะ5นะครับหรือที่พี่น้องจะจับเป็น 2 1 5 1 7 1 6 1 9 1 ก็ได้นะครับหรือว่า 4 1 เลขที่คัดออก นะครับสำหรับเด่น1นะครับตามนี้นะครับสำหรับเม็ดเดียว สำหรับในกลุ่มนะครับอย่างที่เรียนนะครับแอดจะไม่วงกลมนะแอดจะติ๊กไว้ให้ ระวัง 61 แล้วก็ 71 นะครับแอดจะติ๊ก นะครับวงกลมไม่ได้เดี๋ยวพี่น้องว่าเอ๊ะ วงกลมมองไม่เห็นตัวเลขเลยโอเคพี่น้องก็คอมเมนต์กันเข้ามา แอดก็จะไม่วงนะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบ1นะครับตัวนะครับกันนะครับก็คือ9นะถ้าไม่ชอบ1ระวัง9นะครับวันจันทร์ชอบมา9อันนี้คือรอง นะครับบางทีคือมาชุดรองนะครับระวังด้วยนะครับก็จะมี09เลขนอกตารางนะครับ19 92นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรองของเราอย่าลืมชุดรองนะบางทีเม็ดเดียวมันเสียวแวบๆนะลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับตัวเด่นก็คือ19แล้วก็29นะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชอบ1กับ9นะครับเลขในตารางมี6ตัวนะครับแอดคิมจะลองให้3คู่นะครับก็ระวัง5นะบางท่านบอกว่าแอดคิมทำไมเม็ดเดียวทำไมมันเยอะจังเม็ดเดียวเน้นๆคือ1นะครับอันนี้คือรองสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบ1เพราะว่าคนเรามันชอบไม่เหมือนกัน บางทีก็มาทั้ง3ตัวเลยนะครับบางทีก็มา2ตัวนะครับบางทีก็มา1ตัว สำหรับหลุดเลย ยังนะครับหลุดนี่ยังไม่ได้เจอเลยนะครับสำหรับที่หลุดอุ้ยปุ้ยเลยก็ระวัง59นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น5นะครับก็จะคัดให้ประมาณนี้ นะครับ หรือสองพี่เราจะเป็น51 52 57 56 59ก็ได้นะครับสำหรับตัวเด่นของเรานะครับก็คัดออกมาได้ประมาณนี้สำหรับในกลุ่มแอดจะให้5นะงวดที่แล้วแอดเจาะเข้า82นะครับเลขรับสายด่วนก็เข้า82นะครับ สำหรับสูตรเจาะ4ตัวนะครับ4ตัวเด่นๆนะครับก็จะมีอยู่ที่2471นะครับเป็นเลขผสม ที่คัดออกไปนะครับ2471นะครับเป็นเลขที่คัดออกไป นะครับก็จะเป็นอยู่ที่2471 7961 7961นะครับสำหรับเลขที่ คัดออกไปนะครับก็จะเป็นอยู่ที่6152เลขในตาราง นะครับเลข 6 ตัวก็จะเป็นอยู่ที่ 2 9 5 1 9 1 นะครับอันนี้คือ 6 ตัว คัดได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ FC พี่น้องอยากได้ 6 ตัวนะครับเข้าไปอยากได้เพิ่มนะครับแอดทีมไปจ่อยอย่างละ 5 คู่ตัวเด่นนะครับทางกลุ่มนะครับหรือว่าเลขรับสายด่วนงวดที่แล้วก็ได้2นะครับก็เข้า82นะครับทาง9นะครับ9 3 ตัว 8 3 ตัวแล้วก็ตัว K ตัว I M M แล้วก็ตัว Y นะครับตามหลายของเรานะครับสำหรับเบิ้ลนะครับก็ระวังตามตัวอักษร 1 1 9 9นะครับ9กับ 6 ตัวเดียวกันกับหัวด้วยถ้ามา 6 แล้วว้าวุ่นแล้วก็ตัวรอง 55 นะครับตามนี้นะครับสำหรับสายเบิ้ลกันไว้เพื่อความชัวร์วันจันทร์นะครับ ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวย 4 ครั้งเข้าทั้ง4งวดที่แล้วก็เข้า 82 ถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็ลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับ FC นะครับที่เข้ามาใหม่ชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยเอามานำเสนอในคลิปต่อไป สำหรับ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบเลขวิ่งนะครับชอบแบบวิ่งวิ่งอย่างเดียวนะครับวิ่งล่างหรือว่าวิ่งบนนะครับชอบวิ่งบนแบบเม็ดเดียวหรือว่า2เม็ดก็คอมเมนต์เข้ามาแอดก็จะไปค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้มีคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กาดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ